หญิงสาวคนหนึ่งค่ะ อายุ ยี่สิบสอง ปี เธอมีอาชีพเป็น พี อาร์ นะคะ แต่ว่าเธอเนี่ยถูกบังคับให้ค้าบริการทางเพศค่ะ เพื่อใช้หนี้ให้กับเพื่อนที่เธอเนี่ยไปค้ำประกันเอาไว้ให้
โอ้โฮ ไม่ใช่หนี้ของเธอด้วย
อ๋อคือมันไม่ใช่หนี้ของเธอด้วย
เออ
และเธอนะคะก็เล่าความโหดร้ายที่เกิดขึ้นกับเธอในครั้งนี้ว่าเธอเนี่ยต้องรับแขกวันละสิบคนเลย จนเธอเนี่ยทนไม่ไหวค่ะ คิดที่จะหนีพี่นัตตี้ แต่สุดท้ายเนี่ยคือมันก็หนีไม่พ้นนะคะ
อืม
เพราะว่าแก๊งแก๊งโหดเนี่ยก็ยังคงตามมาทำร้ายร่างกายเธอค่ะ และเหตุการณ์เนี่ยก็มีคนบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้ด้วย
ใช่ค่ะ ก็มีคนถ่ายคลิปเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายกันนะคะ
อืม
ที่หน้าหอพักแห่งหนึ่ง ในซอยพัทยาใต้
ค่ะ
อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีค่ะ
อืม
เมื่อช่วงเวลาประมาณ ห้าทุ่มของวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมานี้เองค่ะ ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยก็ตามตัวไปเจอสาว
อืม
พี อาร์ คนนี้ ซึ่งเธอเนี่ยก็บอกนะคะ นี่ นี่คลิปนี้เลยนะคะ คือเธอเนี่ยบอกว่าคนที่ทำร้ายในคลิปเนี่ยเป็นตัวเธอจริงๆค่ะ
อืม ค่ะ
ส่วนสาเหตุที่โดนทำร้ายเนี่ยเป็นเพราะว่าเธอเนี่ยตัดสินใจหนีออกมาจากการถูกบังคับให้ค้าบริการทางเพศนั่นเองแต่ว่าโชคร้ายของเธอค่ะ
อืม
คือแก๊งทวงหนี้เนี่ยตามมาจนเจอนั่นเองค่ะ
อ๋อค่ะ
ส่วนสาเหตุที่เธอถูกบังคับให้ค้าบริการทางเพศนั้นก็เหมือนที่เราบอกไปก่อนหน้านี้
อืม
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเธอกับเพื่อนของเธอเนี่ยนะตัดสินใจไปกู้เงินนอกระบบเป็นจำนวนเงิน
อืม
สามหมื่น บาท
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเธอก็เลยตัดสินใจเป็นคนเซ็นค้ำประกันให้เพราะว่าเห็นว่าเออเป็นเพื่อน
อืม
พอช่วงต้นปีที่ผ่านมาเพื่อนเธอกลับหนีหายไปต่างประเทศ ทีนี้เจ้าหนี้ก็ไม่รู้จะทวงหนี้ที่ไหนก็เลยตัดสินใจมาทวงที่เธอเอง
ค่ะ อ้อ
เนื่องจากว่าเธอเนี่ยก็เป็นคนที่ค้ำประกันให้เนาะ ทีนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวนี้ขึ้นมานั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะและเอ่อและทีนี้นะคะก็มีเอ่อบุคคลอีกหนึ่งคนค่ะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อืม ค่ะ
คนคนนี้นะคะชื่อว่านายเก๋อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นสาวประเภทสองนะคะ คือนายเก๋เนี่ยเขาอ้างว่าตัวเองอ่ะรับจ้างจากเจ้าหนี้ให้มาตามตัวเธอนะคะ ไปที่ร้านสักแห่งหนึ่งในซอยรุ้งแลนด์พัทยาใต้ค่ะ พอเธอไปถึงนะคะ เธอก็โดนยึดมือถือแล้วก็บัตรประชาชนค่ะ แล้วก็โดนข่มขู่ว่าถ้าอยากได้คืนต้องขายบริการทางเพศ
โอ้มีข้อมีแบบนี้มาเลยเหรอ?
อ๋อ แบบนี้เลยค่ะซึ่งนายเก๋บอกว่าจะเป็นคนหาลูกค้ามาให้นะคะ ซึ่งตกเฉลี่ยค่ะพี่นัตตี้วันละสิบคน
โหดมากอะ
อ๋อคือมันถือว่าโหดร้ายนะคะ แล้วยิ่งคือเธอก็ไม่ได้อยากทำอ่ะ
เออ
เธอก็ต้องจำใจยอมนะคะ ทีนี้เธอก็คิดว่าอ่ะกัดฟันสู้เพราะว่าเออเธอก็ติดหนี้ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเป็นการจากการเซ็นค้ำประกันให้เพื่อน
เธอก็อยากให้มันจบเรื่องเร็วๆนั่นแหละเออ
อ๋อใช่ค่ะ แต่พอทำแบบนี้ไปได้สี่วันนะคะ เธอก็ใช้หนี้ได้หมดค่ะ สามหมื่น บาท อันนี้คือก้อนแรกนะคะ
อืม
ทีนี้นายเก๋ไม่ยอมค่ะนายเก๋อ้างว่าขอค่าติดตามทวงหนี้อีก ห้าพัน บาท
โอ้โฮก็ต้องทำอีกเหรอ?
อืม ทีนี้เออคือด้วยความที่เธอก็อยากจะจบเรื่องราวเลวร้ายเออเลวร้ายนี้นะคะ คือเธอไม่อยากทำแล้วอะแต่เธอก็ต้องยอมเพื่อที่จะแลกกับอิสรภาพค่ะ
อืม
ทีนี้เธอคิดว่าอ่ะ ห้าพัน บาทเนี้ยคงจะจบแล้วแหละ แต่นายเก๋ก็ยังไม่จบค่ะ
อืม ยังไม่จบอีก
อ๋อนายเก๋นายเก๋เนี่ยอ้างว่าได้รับการติดต่อจากเจ้าหนี้เดิมที่เธอกับแฟนเก่าเนี่ยเคยไปกู้ไว้เป็นเงิน เก้าหมื่น บาท อันนี้เธอก็ตกใจมาก เพราะว่าเรื่องนี้ค่ะมันเป็นเรื่องที่นานมาแล้ว
อืม
เธอคิดว่านายเก๋เนี่ยคงจะไปแอบดูในมือถือเธอที่เธอเอ่อที่โดนยึดเอาไว้อะนะคะ
อืม
ทีนี้นายเก๋ก็บังคับเธอค่ะ ให้ทำงานต่ออีกหนึ่งเดือน
หนึ่ง เดือนเลยเหรอ?
ใช่ แล้วก็รับลูกค้าอีกวันละเป็นวันละสิบรอบอย่างเงี้ยค่ะเออ
อุ๊ย ตายแล้วมีแต่ลูกค้าต่างประเทศใช่ไหมต่างชาติ
ใช่ ซึ่งครั้งหนึ่งก็จะเป็นเงินสองถึงสามพันบาทอะนะคะ
โอ้แล้วกว่าจะ เก้าหมื่น น่ะก็โอ้โหหนึ่งเดือน
อืมใช่คือเธอก็ไม่มีทางเลือกเธอก็เลยอ่ะต้องตัดสินใจทำค่ะ
อืมซึ่งต้องบอกนะคะว่าหลังจากที่ได้เงินแล้วเนี่ยคือนายเก๋เนี่ยไม่ได้เอาเงินให้กับหญิงสาวรายนี้นะคะเก็บเงินไว้ทั้งหมดเลยแล้วพอหลังจากนั้นเธอก็เลยตัดสินใจว่าทำให้มันจบๆไปกัดฟันทำจนครบหนึ่งเดือนค่ะ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
หลังจากนั้นเธอตัดสินใจหนีออกมาแต่เชื่อไว้ว่านายเก๋กับพวกเนี่ยก็ยังสืบตามจนรู้ว่าที่อยู่ของเธออยู่ที่ไหนแล้วคนแถวนั้นเนี่ยเขาก็เลยโทรแจ้งตำรวจสภ.เมืองพัทยาค่ะพอตำรวจมาเนี่ยก็ให้เจรจาไกล่เกลี่ยกันเนาะ
อืม อืม
นายเก๋เขาก็เลยยอมคืนโทรศัพท์มือถือให้ทีนี้ตำรวจเขาก็เลยแนะนำให้หญิงสาวรายนี้ไปแจ้งความเหอะเพราะว่ามันอันตรายมากมันน่ากลัวมากพอหลังจากเจรจาไกล่เกลี่ยกันแล้วเนี่ยคิดว่าเรื่องมันจะจบใช่ไหม
เออ อืม ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ
แต่ปรากฏว่าไม่เป็นแบบนั้นค่ะนายเก๋กับพวกเนี่ยวกกลับมาทำร้ายร่างกายเธออีกในคืนวันที่
อืม
ยี่สิบสอง มิถุนายนที่เราบอกไปก่อนหน้านี้นะคะสุดท้ายเธอก็เลยตัดสินใจหุทนไม่ไหวแล้วก็เลยนำหลักฐานทั้งหมดเนี่ยแจ้งความที่สภ.เมืองพัทยาค่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปเหตุการณ์กันค่ะ
โอ้ ค่ะ อืม
มึงจะไปบ้าสอนอตอนนี้มึงไปเปล่า แจ้งความก็แจ้งดิ จะไปลงบันทึกประจำวันไว้ทำไมสติ แหมสภาพ แจ้งเลยค่ะ แจ้งเลย ให้ตำรวจมาเรียกกู เรียกกูเสร็จกูก็ตบมึงอีกอ่ะ กูกล้าแลกกูกับมึงอ่ะ กูกล้าแลกค่ะ มึงฟังคำกูไว้นะ กูจะเป็นอะไรก็ช่างแต่กูกับมึงกูกล้าแลก เอาเลยค่ะ มึงกล้าเจอกับกูไหมตอนเนี้ย มึงเจอกันกับกูอีกไหม อีกสักรอบไหมอีก
คือมันไม่ใช่เหตุการณ์ที่ทำร้ายร่างกายอย่างเดียวแต่ว่าโหส่งคลิปเสียงมาข่มขู่แบบนี้คิดดูว่าทางผู้เสียหายเขาจะกังวลและกลัวมากแค่ไหนอะ
อืม ค่ะ อ๋อใช่ โอ้นี่ขนาดมีการไกล่เกลี่ยกันแล้วด้วยนะ
อ๋อ
เออแต่ทีนี้ค่ะพี่นัตตี้สิ่งที่มันน่าตกใจยิ่งกว่าก็คือพอเธอได้โทรศัพท์มือถือของเธอคืนมาแล้วนะคะเธอก็คิดว่าอาจโทรไปติดตามเจ้าหนี้
อืม
ว่าตัวยอดหนี้ทั้งหมดเนี่ยเธอปิดยอดครบถ้วนแล้วหรือยังทีนี้ยอดหนี้ยอดแรกนะคะที่เพื่อนเธอกู้มา สามหมื่น แล้วเธอก็เป็นคนเซ็นค้ำประกันให้เนี่ยเจ้าหนี้บอกว่าได้เงินคืนครบหมดแล้วแต่ว่าเจ้าหนี้อีกคนค่ะที่เธอที่มีการอ้างว่าเธอกับแฟนเก่าเนี่ยไปกู้ไว้ เก้าหมื่น บาทเนี่ยบอกว่ายังไม่ได้รับเงินเลยแม้แต่บาทเดียว
เดี๋ยวนะแล้วหนึ่งเดือนที่ทำไปก่อนหน้านี้ที่ที่เขาบอกว่าให้ทำต่ออีกหนึ่งเดือนกับอีก
อืม
เก้าหมื่นบาทเนี่ยเท่ากับว่าเก๋ไม่ได้ส่งยอดให้เลยเหรอ
ใช่ อืม ใช่ค่ะคือเป็นศูนย์เลย
โอ้โห
ทีนี้เธอก็เลยรู้สึกว่าเอามันมืดแปดด้านแล้วคือเธอไม่ไม่รู้ว่าเธอจะแบบ เรียกร้องความเป็นธรรมกับสิ่งที่เธอสูญเสียไปยังไงอะค่ะ ก็เลยอยากจะขอความช่วยเหลือ แล้วก็ขอเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเธอเอง
ใช่ค่ะ แล้วล่าสุดวันนี้เองนะคะ
อืม
ตำรวจสภ.เมืองพัทยาค่ะ ร่วมกับตำรวจสอบสวนกลาง แล้วก็เจ้าหน้าที่พม.นะคะ ได้ทำการสอบปากคำผู้เสียหายเพิ่มเติม แล้วก็เตรียมที่จะเรียกมาออกหมายเรียกนะคะ แก๊งทวงหนี้โหดที่บังคับให้ค้ากามค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ
อืม
ตำรวจเขาก็จะขยายผลด้วยถึงผู้ร่วมขบวนการนรกนี้ค่ะ
อืม
ซึ่งต้องบอกนะคะว่าอันนี้ไม่ใช่
อืม
คือไม่แน่ใจว่าเป็นเหยื่อรายแรกหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะไม่ใช่รายแรกอะ
อ๋อ ใช่ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะลักษณะการทำของแก๊งเนี้ยมันจะทำเหมือนตัวเองเนี่ยเป็นผู้ที่มีอิทธิพลมาก
อ้อ
อ่ะเชื่อเนี่ยเพราะเมื่อกี้เป็น สามหมื่น ใช่ไหมเป็นอีกเป็นอีกหนี้หนึ่งนะแต่อีกหนี้หนึ่งที่มันหลายปีมาแล้วอยู่ๆมันเอามาได้ยังไงไอ้เก้าหมื่นอ่ะคือมันพยายามไปสืบเสาะเลาะหามาจนได้อ่ะมาหลอกคนอื่นจนได้อ่ะ
อืม ค่ะ เออใช่ค่ะ อืม คือทำกันเป็นขบวนการน่ะ
เออก็ต้องอยากให้ตำรวจนะคะรีบตามตัวไอ้แก๊งทวงหนี้โหดมาดำเนินคดีให้ได้เร็วๆเถอะเพราะว่าเผื่อมันมีผู้เสียหายหลายคนที่แบบโดนแบบนี้เหมือนกัน
อืม อื มใช่ค่ะ เออ
หรือถ้าสมมติว่ามีผู้เสียหายเพิ่มเติมจากกรณีแก๊งพวกนี้
ค่ะ อืม
สามารถไปให้ปากคำเพิ่มเติมหรือว่าให้ข้อมูลกับตำรวจหรือไปแจ้งความเอาผิดกับคนพวกนี้ได้นะคะที่สภ.
ใช่ค่ะ
เมืองพัทยานะคะคุณผู้ชมอย่าปล่อยให้ลอยนวลนะโอ้
อ้อใช่ค่ะ ต้องหยุดวงจรนี้นะคะ
ค่ะ
อะ